น้องมาเบิ่งผักหน้าหนาวงามงาม อากาศเย็นๆปลูกผักได้งามมากเลยพี่น้อง เป็นผักชี ผักฮ่องเต้ เก็บกินทุกวันเลยจ้ะพี่น้อง อยากกินอะไรก็เขามาเก็บสดๆผักสดๆชอบผักนี้มากกินกับก๋วยเตี๋ยวอร่อย แต่ปลูกไว้ไม่เยอะจ้ะเนี่ยปลูกไว้กิน อันเหลือก็ขายนะจ๊ะ อันไหนเยอะก็ขายจ้า เขียวปีปลูกไว้คั้นส้มพี่น้องคั้นส้มแซ่บๆกรอบๆ กำลังห่อ อันนี้ก็เยอะเลย ผักอีหยังก็ลืมซื้อ <laughs> ขึ้นฉ่ายพี่น้องขึ้นฉ่ายเยอะเลย ขึ้นดีดีอากาศเย็น ผักข้างบ้าน อันนี้กวางตุ้งค่ะ เก็บกินจนว่าหลายหลายรอบเลยจ้ะก็ยังเป็นดอกให้กินอยู่ ผักบัวก็งามได้จ้าผักบัวก็คือหอมหอมบาน หอมแขก ผักบัวแขก อันนี้ก็คือ ผักอีหยังก็ หอมแบง <laughs> หอมแบงพี่น้องหอมแบง ดูสวน สวนผักงามๆ ปีนี้ปลูกว่าหลายจ้ะพี่น้อง แต่ก็ได้กินอยู่เหลือจิตอยู่จ้ะ เหลือกินเหลือใช้อยู่ ผักข้างบ้านนะคะทุกคน ขอบคุณที่รับชม ข้างบ้าน ทางนี้ก็เป็นสวนผัก ทางพุ่นก็เป็นสวนเป็นครัวจ้ะ ครัวหน้าหนาว มะละกอก็ขึ้นเต็มเลยพี่น้อง ต้นน้อยๆอยู่ ตุ๊กแก บรรยากาศ ยายป่าเฮ็ดหยังกินแลง ล่ะ เก็บผักไปลวก ฮะ บรรยากาศค่ะพี่น้อง ยามแลง อันนี้หลุมๆนี่ผักปลูกใหม่พี่น้องกำลังสิงาม นี่ผักเพิ่งปลูก ว่าแล้วก็เก็บผักนี้ไปกินกับซุปมะเขือพี่น้อง งามงาม กรอบแซ่บๆรีเอาใบมันจ้ะ เอาใบไหนที่น่ากิน นี่ กรอบอร่อยผักสดๆไม่มีสารพิษนะคะ ไปหาหลานมาแล้วติ
อาบน้ำซะบาดน่ะ
เออไปเศร้าหนาวแล้วล่ะเฮ้อ
แล้วก็ขี้น้ำเขา อันนี้ก็สิกลับขึ้นไปอาบน้ำซะ
เออเศร้าหนาวแล้ว
ไม่หนาวดอกอันนี้เช้าหนาว
เออเศร้าหนาวแล้ว
อันนี้อาบน้ำแล้วก็สินอนเบิ่งโทรทัศน์แล้วค่ะคุณละสี่ทุ่มพุ่นแล้วไงนอน
นั่นแหละความสุขของผู้เฒ่า
เบิ่งหนังอัน ข้าวพระราชแคมนักแล้วแล้วก็เบิ่งหนัง
เออ
สองทุ่มไปหอดสี่ทุ่ม
เออสบายแล้ว
เดี๋ยวละจินนะกินละจีพักกัน
เก็บ เก็บผักไปผัดเก็บผักไปกินกับซุปมะเขือเอาซุปมะเขือมาแต่เฮ็ดงานบุญหุ่นละ <laughs> งามโพด
งามเนาะ จางวันนี้เดี๋ยว
ฮะ เพิ่นกินเพิ่นกินจืดอยู่แล้ว
จาง
เพิ่นเฮ็ดกับข้าวจืดดีได้ล่ะเฮามัก
พอดีเออพอดีกูมักนะฮะ
เออมักจืดนะ
เรื่องกับไปกินสมพักต้องสมคันสมพักไปบักหลายค่ะโคตรหวานมาเก็บ
เออ
แม่ไปกินเขาเนี้ย
เพิ่น
มาสมคันสมพักไปบักหลาย
เด้
อื่นสุดหลัง
บรรยากาศมื้ออื่นสิไปตักบาตรอีกมื้ออื่นก็สิได้ไปตักบาตร
ฮะ บ่ไปเลย
ไป
ตักบาตร
เออ
หลายค่ะมันก็ไม่ใช่กินก็เลยนะเสีย
หลายกับข้าวก็หลาย
คนร้านมันหลายค่ะไม่ใช่บาท